สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮายินดีต้อนรับสู่อีสานนิทานก้อม เรื่องเล่ามาจอกมาแจกเรื่องเล่าปอกๆแปะๆมาฟังมาม่วนนำกันครับ พ่อใหญ่หนึ่งอยู่กับหลานคือเก่านั่นล่ะ หลานก็หาแต่กลับมาจากกทมกรุงเทพมหานครหลานไปอยู่กทมแต่น้อยเว้าเล่าบ่เป็นเด้ผู้หลานก็ได้มื้อนี้พ่อใหญ่อยากกินต้มปลาก็เลยใส่หลานเฮ็ดต้มปลาให้
ลาละอันต้มปลาให้พ่อใหญ่กินแซ่บๆจักบาทแน่พ่อใหญ่คืออยากกินหะนะ ได้ครับพ่อใหญ่
หลานก็เว้าง่ายย่างไปหยิบปลาหยิบของเตรียมสิต้มปลาให้พ่อใหญ่ในระหว่างนั้นพ่อใหญ่ก็ย่างมา
อ๋อหลานปลาน่ะใส่ขี้ด้วยนะใส่ขี้ก่อนค่อยเอามาต้มน่ะมันค่อยจะแซ่บ
ผู้หลานก็เฮ็ดหน้างงๆกำลังสิถามพ่อใหญ่แต่ว่าพ่อใหญ่ก็เว้าก่อน
บ่ต้องมาเฮ็ดหน้าสงสัยไปไปฝ้าวไปทำมาให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่หิวแล้ว
หลานก็เลยไปเตรียมเฮ็ดต้มปลามาให้พ่อใหญ่ เวลาก็ผ่านไปพ่อใหญ่นั่งสบายใจรอหลานต้มปลาหลานก็ด้วยความสงสัยก็ถือปลาอย่างมาถามพ่อใหญ่
ใส่ขี้ด้วยจริงเหรอครับ
พ่อใหญ่ก็ตอบทันที
ก็ใส่ขี้น้ำตะเนาะพ่อใหญ่ก็บอกแล้ว 2-3 รอบสิมาถามยังดุแท้เดี๋ยวนี้ไปไปไปเฮ็ดมาหิวแล้ว
ผู้หลานก็เลยฟ้าวไปเฮ็ดตามพ่อใหญ่บอกย่านพ่อใหญ่ด่าเวลาก็ผ่านไปหลานก็เอาต้มปลามาให้พ่อใหญ่
มามาพอสิซิมเบิงบัดนี้ต้มปลาบักหลาน
พ่อใหญ่เล่าก็หิวเนาะเล่าก็ตักน้ำแกงสดโลดละเนาะสดจวดเข้าปากเท่านั้นละพ่อใหญ่ก็สะดุ้งโลด
ห่วยต้มปลาหยังมึงนี่คือเหม็นแท้กลิ่นคือขี้ดิ
ผู้หลานก็เลยตอบว่า
ก็พ่อใหญ่ให้ผมใส่ขี้ผมก็ใส่ขี้ให้พ่อใหญ่ครับผมอุตส่าห์ไปขี้ในห้องน้ำตั้งนานได้มาก้อนเบ้อเร่อสีเหลืองดีเลยครับ
พอแต่พ่อใหญ่ได้ยินแค่นั้นตัวล่ะแล่นไปหากแทบบ่ทันโอ้ยนอใส่ขี้วะนี่แม่มันคนละใส่ขี้ใส่ขี้พ่อใหญ่เล่าให้เอาขี้ปลาออกหลานกับหลานคนไทยเลยเข้าใจว่าให้เอาขี้มาใส่ <laughs> อีสานนิทานก้อมเรื่องต้มใส่ขี้ก็จบลงเพียงแค่นี้อีสานนิทานก้อมเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าต้มใส่ขี้ก็แซ่บดีคือกันบ่แม่นบ่แม่นอีสานนิทานก้อมเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญต้องระมัดระวังให้ดี พ้อกันเรื่องหน้าฟ้าใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้อีสานนิทานก้อมลาก่อนสวัสดีครับ